เนาะ
นี่ละป้าทางพี่สำเร็จเพชรเด้
เออเก็บใส่เก็บใส่นี่แหละ ตอนนั้นเขาจุ่มนะ
อ้ายพันธุ์ก็จัดใส่หั้นจ้ะ
แม่สร้างคลิปมีทู่เอามาสร้างก็
เป็นพนักงานบ่สร้างคลิปมีทูตายละ
เราจะคลิป คลิปกินก็ยัง บ่สร้างก็คลิปมีทู่ยอมก็ได้
<laughs> ข้อยเห็น <laughs> ข้อยเห็นคนทางใดหั้เออ อั่น อ้ายเสือหั้นนี่ ขนาดอยู่ไทยแต่หั้นบ่สร้างคลิปมีทู ยอมเลย
อยู่ไทยแล้วมันเกี่ยวไหมนะมันขึ้นกับบุคคล
เออ
เนาะ
เนี่ยเขา
ไม่ว่าว่าอยู่ไทยอยู่ลาวมันตายคือกันเนี่ยเนี่ยบ่เป็นก็คือว่าบ่เป็นติ
แต่บ่เป็นแต่บ่เป็น ก็ละเป็นหมดมีแต่น้องละบ่เป็น
มาจับเอาที่นะ
นะ
ให้เอื้อยเพชรนี่จะจับใส่
บัดนั้นก็ได้
เบิ่งเอื้อยเพชรจะจับดอน กับอ้ายพันธุ์
บ่ได้จะตกเจ็บ
นี่พี่พี่พี่
แน
จะบ่ได้กิน
เอา
่
ซ้ำ
ผักมาเนี่ย
อะไร
นี่นี่นี่โซ่ให้อาทานอุบลเบิ่งเนี่ย
อืม น่าอร่อยมากเลย
เอาเจ้าอันคันอีอันจุ่มแบบ จุ จุนี่เอาอันอีกินดิบนะเออ
อ้ายบ่กินดิบติ
เออพวกเอ้ยกินน่ะได้ได้ก็กินนั่นเลยว่ะ
อ้ายบ่กินดิบติ
บ่
เขาบ่กินดิบเอื้อยเพชรเขากินสุกเขาก็กินสุก
นะ นั่นแล้วก็จุ่มลงนี่เลย
มามากินนำกัน
เอาเลย
บ่ได้เห็นกันตั้งปีแล้วเด้
เนาะดนแท้ดนว่าเฮ้อเราบ่มาเยี่ยมมายามเลย
<laughs> เอาก็แนวอยู่ไทยแนวได้มาเยี่ยม
โอ้ยเพิ่นไปไทยพุ่นเนาะ
ไปไทยพุ่นน่ะห้ามา
มาหยัง
มา
ติ
แม่น
ยาม
เออ
<laughs> จะไปไหมแล้วเด้นี่มื้ออื่นก็ไปละ
แน่
มื้อนี้เพิ่น
มื้อนี้ไป
อืม
อ๋อ
นี่เจ้าของร้าน
พาน้องเคยมา
สบายดี
สวยมากเลย
เที่ยว น้องเคยล้านเคยมาเที่ยว
หากินนะมันส้มใจบัดนี้นะ
อืม
จังได๋ยามมาสั่ง
อยู่พุ่นบ่ได้กินอิหยัง
เอาเบียร์แล้วอะ
ข้าว
กินอะ
เอาไหม เอาเลย
ฮะ
พอกิน